สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคน วันนี้พบกับครูน้อย คุณครูศรีเรืองจำปางาม กลุ่มสาระวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เรามาเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ ในเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่คนไทยนับถือกันมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันพระพุทธศาสนามีความผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทย คือเป็นสถาบันหลักของสังคมไทย สถาบันหนึ่ง ทั้งนี้พระพุทธศาสนาจึงมีความสำคัญในฐานะ เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ดังนี้วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ความสำคัญของพุทธศาสนา ในประเทศไทยไม่ได้มีแต่คนที่นับถือศาสนาพุทธอย่างเดียว ยังมีศาสนาอื่นๆ ที่มีคนนับถืออีกหลายศาสนาด้วยกัน ศาสนาต่างๆในประเทศไทยศาสนาพุทธจะมีคนนับถือเป็นอันดับหนึ่ง เก้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ศาสนาอิสลามเป็นอันดับสอง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ศาสนาคริสต์เป็นอันดับที่สาม หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือก็นับถือศาสนาอื่นๆ อีกประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อไปนักเรียนมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของศาสนา ศาสนามีความสำคัญดังต่อไปนี้ หนึ่ง ช่วยให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข สอง ช่วยให้บุคคลมีหลักในการดำเนินชีวิตที่ดี สาม ช่วยให้บุคคลรู้จักเหตุผลผิดชอบชั่วดีด้วยตนเอง สี่ ช่วยให้บุคคลมีชีวิตที่ราบรื่นและสงบสุข ห้า ช่วยให้มนุษย์มีอิสระสามารถควบคุมตนเองได้ ต่อไปนักเรียนมาดูความหมายของศาสนา ศาสนาที่เรานับถือกันเนี่ยนะคะหมายถึงคำสั่งสอนของศาสดาที่มุ่งให้มนุษย์ละเว้นความชั่ว และทำความดีและรู้จักควบคุมดูแลตนเอง ให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีโดยมิต้องให้ผู้อื่นคอยว่ากล่าวตักเตือน คนไทยส่วนใหญ่ นับถือศาสนาพุทธ คราวนี้นักเรียนมาดูซิว่าศาสนาพุทธเนี่ยมีองค์ประกอบ อะไรบ้าง องค์ประกอบของศาสนาพุทธ หนึ่ง พระศาสดาก็คือพระพุทธเจ้า ผู้ที่ก่อตั้งศาสนาพุทธนั่นเอง สอง หลักธรรมคำสอน หรือพระธรรม แบ่งเป็นสามขั้นตอนคือ สองจุดหนึ่ง ปริยธรรม คือการเล่าเรียนศึกษาพระธรรม ได้แก่พระไตรปิฎก สองจุดสอง ปฏิบัติธรรม คือการลงมือกระทำตาม ได้แก่ การปฏิบัติสามขั้นตอน คือศีล สมาธิ และปัญญา สองจุดสาม ปฏิเวธรรม คือผลแห่งการปฏิบัติ ได้แก่ มรรค ผล นิพพาน สาม ได้แก่นักบวช นักบวชก็คือพระสงฆ์ นักเรียนรู้จักใช่ไหมคะ พระสงฆ์ สี่ ปูชนียวัตถุ ก็คือสิ่งที่ควรเคารพได้แก่ พระพุทธรูป พระปราง พระเจดีย์ คำจารึก พระธรรม ห้า ปูชนียสถาน สถานที่ควรบูชา ได้แก่ วัด โบสถ์ หก พิธีกรรม การประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา เช่น การอุปสมบท การรับศีล การร่วมกันบูชาพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยในที่นี้ก็คือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นต้น เจ็ด ศาสนิกชน ได้แก่คนที่นับถือพระพุทธศาสนา ก็คือคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธนั่นเอง ต่อไปนะคะ นักเรียนมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของพุทธศาสนา นักเรียนนับถือศาสนาพุทธกันใช่ไหมคะ นักเรียนมาดูซิว่าพระพุทธศาสนานั้น เป็นศาสนาที่คนไทยส่วนใหญ่นับถือ กันมาเป็นเวลาอันยาวนาน จึงมีความสำคัญดังต่อไปนี้ แต่ว่านักเรียนคะ การนับถือศาสนานั้นเราไม่ได้บังคับนะคะ ใครจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้ เพราะว่าทุกๆศาสนานั้นเน้นให้คนทำความดีนะคะ คราวนี้นักเรียนมาดูซิว่า ความสำคัญของศาสนาพุทธมีอะไรบ้าง หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนามานาน โดยยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ปฏิบัติดี ประพฤติชอบ ในการดำเนินชีวิต เพราะทุกหมู่บ้านจะมีพระสงฆ์ประจำอยู่วัด พระสงฆ์เป็นผู้เผยแผ่หลักธรรมคำสอน และช่วยชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตของชาวพุทธ ให้ยึดหลักธรรมคำสอน เป็นหลักปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้น ดังนั้นพระพุทธศาสนาจึงเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธ หนึ่งจุดสอง วัด เป็นศูนย์รวมของการทำความดีและพัฒนาจิตใจ คนไทยส่วนใหญ่ นับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งมีวัดเป็นศาสนสถาน เป็นศูนย์รวมการทำความดี และพัฒนาจิตใจ คือเป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติธรรม ฝึกสมาธิ สวดมนต์ ไหว้พระของชาวพุทธ การฟังพระธรรมเทศนา การศึกษาหลักธรรม เช่น การเปิดโรงเรียนสอนพระพุทธศาสนา วันอาทิตย์ให้เยาวชนได้ศึกษาเล่าเรียน หนึ่งจุดสาม วัด เป็นที่ประกอบศาสนพิธี เช่น งานบุญประเพณีต่างๆ ที่เกี่ยวกับศาสนพิธี เพื่อให้เกิดกุศลบุญ และอนุรักษ์สืบสานไว้ ชาวพุทธมักไปร่วมประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาที่วัด ยกตัวอย่างเช่น การทอดกฐิน นักเรียนนักเรียนเคยไปทอดกฐินกับผู้ปกครองบ้างแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูซิว่าความหมายของการทอดกฐินนั้นคืออะไร การทอดกฐิน หมายถึงการถวายผ้ากฐิน คือผ้าไตรจีวรแก่คณะพระสงฆ์ที่จำพรรษาครบสามเดือน ประเพณีการทอดกฐินจะเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองรวมเป็นเวลาหนึ่งเดือน สอง การทอดผ้าป่า จะคล้ายกับการทอดกฐิน แต่ไม่มีการกำหนดระยะเวลา ในแต่ละปีทางวัดจะจัดให้มีการทอดผ้าป่ากี่ครั้งก็ได้ และไม่มีการเจาะจง พระภิกษุเป็นผู้รับ ปัจจุบันการทอดผ้าป่า จะมีจุดประสงค์เพื่อร่วมกันหาเงินสร้างถาวรวัตถุทางศาสนา เช่น โบสถ์วิหารศาลาการประเรียนและอื่นๆ สาม การเวียนเทียน จะทำในวันสำคัญทางพุทธศาสนา เช่นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา โดยชาวพุทธที่เวียนเทียนจะถือเครื่องสักการะบูชา ก็เช่นอะไรคะ เครื่องสักการะบูชาก็จะมีดอกไม้ ธูปเทียน แล้วก็เดินวนขวามือรอบพระอุโบสถ พระวิหาร หรือพระพุทธรูปสำคัญ จำนวนสามรอบ พร้อมระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณครูคิดว่านักเรียนบางคนเคยไปเวียนเทียนที่วัดในวันสำคัญดังกล่าวนี้นะคะ แล้วนักเรียนปฏิบัติแบบนี้หรือเปล่า ต่อไป หนึ่งจุดสี่ วัดเป็นแหล่งทำกิจกรรมของสังคมไทย วัดเป็นแหล่งเผยแพร่คำสั่งสอน เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ รวมถึงเป็นศูนย์กลางการศึกษาธรรม การฝึกอบรมให้ความรู้โดยตรง แก่ผู้เข้าไปบวชเรียนอยู่ในวัด และแก่ทุกคนในชุมชนที่อยู่แวดล้อม วัดเป็นศูนย์กลางการทำกิจกรรมของชุมชน ดังนั้น วัดจึงมีความผูกพันแนบแน่นกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน นอกจากนี้ วัดยังเป็นสถานที่ชุมนุมของคนไทยในเทศกาลต่างๆ เช่น ประเพณีบวชนาค ประเพณีสงกรานต์ ประเพณีการทำบุญ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เกี่ยวกับการตาย เช่น การตั้งสวดพระอภิธรรม การเผาศพ ใช้เป็นสถานที่ประชุมของชาวบ้าน เพื่อทำกิจกรรม สาธารณประโยชน์ และจัดงานเทศกาลรื่นเริงประจำปีนักเรียนคะ นักเรียนดูภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับประเพณีต่างๆของไทย ที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธของเรานะคะ อย่างเช่นประเพณีทำบุญตักบาตร เราก็จะไปทำบุญกันที่วัดในวันสำคัญ หรือเราอาจจะทำบุญตักบาตรในทุกๆวันในตอนเช้าที่มีพระมาบิณฑบาตภาพที่สองเป็นภาพประเพณีสงกรานต์ในวันสงกรานต์ วันสงกรานต์ก็คือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย เราจะไปทำกิจกรรมตอนเช้า เราทำบุญตักบาตร พอมาถึงตอนกลางวันหรือตอนบ่ายๆก็จะมีการส่งน้ำพระ แล้วเราก็มีการละเล่นลื่นเริงกัน มีการสาดน้ำกันนะคะในวันสงกรานต์ ภาพที่สามประเพณีบวชนาค ชายไทยเมื่อมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ก็จะมีการบวชเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาหรือตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่ ประเพณีบวชนาคจะไปทำกันที่วัดนะคะ นักเรียนเคยไปร่วมพิธีการบวชนาคหรือเปล่า ถ้าไปเราก็จะไปกันที่วัดนะคะเป็นไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาแล้ว นักเรียนลองสรุปให้ครูน้อยฟังสิคะว่า ความสำคัญของพุทธศาสนามีอะไรบ้าง หนึ่ง เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจใช่ไหมคะ สอง เป็นศูนย์รวมการทำความดี และเป็นหลักพัฒนาจิตใจ สาม เป็นที่ประกอบพิธีกรรม และเป็นแหล่ง ทำกิจกรรมทางสังคมไทย สรุปได้ สาม ข้อนี้นะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจ ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ใบความรู้ และอย่าลืมทำใบกิจกรรม ส่งคุณครูตามวันเวลาที่กำหนดนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ